นายธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติรทสช.กล่าวว่าหลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรผ่านงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้วนั้นยังพบว่ามีการเบิกจ่ายที่ล่าช้าไม่เป็นไปตามกรอบเวลาของแต่ละหน่วยงานราชการและแต่ละกระทรวงซึ่งหากมีการเร่งตรงนี้ก็จะช่วยหมุนเวียนการใช้จ่ายในประเทศได้ดีขึ้น โดยเชื่อว่าในไตรมาสสี่ปลายปีนี้จะเห็นการหมุนเวียนเศรษฐกิจทั้งงบลงทุนในภาครัฐและเอกชนการใช้จ่ายในประเทศจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ล่าสุดนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินได้สั่งการกระทรวงพาณิชย์ให้ออกสามโครงการภายในสามเดือนนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะลดต้นทุนผู้ประกอบการรายเล็กลดค่าเช่าร้านค้าค่าเช่าแผงตลาดกว่า สามหมื่น แผงให้กับตลาดที่อยู่ในสังกัดกระทรวงพาณิชย์ทั่วประเทศ ตลาดนัดธงฟ้า และตลาดของกระทรวงต่างๆรวมถึงในส่วนของผู้ค้าส่งรายใหญ่ เตรียมร่วมมือรัฐบาลจัดมหกรรมลดราคาสินค้าครั้งใหญ่ ลดกระหน่ำทั้งประเทศตนเชื่อว่า สาม โครงการที่จะออกมาจะสามารถช่วยลดรายจ่าย เพิ่มรายได้เพิ่มช่องทางการซื้อขายให้ผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่ซึ่งเป็นการบรรเทาภาระค่าครองชีพ ภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนในช่วงนี้ได้อย่างแน่นอน ก่อนที่จะไปถึงช่วงปลายปีเป็นการดีที่รัฐบาลได้ออกมาตรการลดค่าใช้จ่าย ค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันลดค่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นภายในครัวเรือน เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้มากพร้อมกับการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณคงค้างของแต่ละหน่วยงานภาครัฐออกมาด้วย ก็ช่วยเพิ่มกำลังให้การหมุนเวียนเศรษฐกิจภายในประเทศนั้นดียิ่งขึ้น นายธนกรกล่าว